สวัสดีอีกครั้งเนาะค่ะเนาะสวัสดีเอ่อจากมัมมัมเนาะค่ะเนาะเอ้ยภูมิใจกับอีโคกเนาะเพิ่นว่าอันอีหยังก็ไอ้ยกภูเขาออกจากอกเจ้าของพะนะอู้กูดีใจ เป็นเพราะพวกมึงพะนะมาโทษหมู่เฮาเนาะมาโทษหมู่ตู่แดงแดงอีข้างโคก เป็นเพราะพวกมึงนั่นแหละกูถึงได้เป็นแบบนี้พะนะสิเป็นพวกกูได้จังไดกูบ่ได้ไปใส่เงินกับมึงอีหามึงอีหน้าลายหือีข้างโคกหน้าผี เขาบ่ได้ไปใส่เงินกับมึงมึงสิเป็นน้ำพวกกูได้จังไดกูออกมากูอยู่งี้เป็นเพราะพวกมึงพัฒนา แต่กูก็ดีใจ แต่กูก็ภูมิใจเพิ่นว่าซั่นว่า เออ กูก็ดีใจนะ กูก็ภูมิใจได้ออกมาเพิ่นว่าซั่นอืมภูมิใจด้วยว่าเสียดายอีอีภาคมึงเอ้ยฮะภูมิใจ ภูมิใจได้เสียดายกูเห็นมึงออกมาเว้าทุกมื้อทุกมื้ออีภาคกีเสียนมึงเอ้ยหืมเสียดายผู้ใดได้ไปซอยมึงใส่เงินมึงจะมาโทษหมู่ตัวหืมผู้ใดกูเห็นมึงใส่กันเองนะความอยากหนาใหญ่ไปหายืมหนี้ยืมสินเอาบ้านไปเขาจำนงจำนองแล้วเอาเงินมาออกซื้ออยู่ซื้อกินน่ะ เห็นบ่หืมแต่ไปสู้กับคดีเขาน่ะอีอีเหี้ยอืมอุ้ยโทษทีอืมพูดจาไม่เพราะเลย <laughs> นะอีข้างคกหน้าผีนั่นบอกหน้าตาบักปากหอยเว้าหยังก็เว้าให้มันถูกแน่เว้ยเว้าแต่หัวมึงหลาย ไปว่าสั่นไปอิหยังก่อโรงแรมเพิ่นก็แบบอื้อหือไปอวดฮอดกระดาษทิชชู่พ่อแม่พี่น้องถุงยางอนามัยเอ็มร้อยอันนี้หยังก่อไอ้คาราบาวแดงหรืออิหยังประมาณนั้นเนาะเพิ่นโชว์โอ้ยยามยามจังสั่นจังซี้อืมบรรยายดีแท้เด้เมื่อก่อนเพิ่นเคยเข้ากันเนาะเพิ่นเคยเข้ากับไอ้ลิ้นยาวหั่นเด้เพิ่นก็เลยฮู้แม่นบ่ล่ะอันอากาศอ่าหกโมงกว่าเนาะค่ะเนาะอ่าเหมือนอ่าคือฝนสิตก บรรยายเบิดห้องน้ำจังซั่นมีหน้าที่ยกตีนอยู่บ่อีข้างกกมายกตีนหน้าที่กูบ่เนี่ยหืมอีห่ามึงอยู่ไสกับปากดีอีห่ามึงเอ้ยแค่นี้ปากดี ปากดีบ่หยุดปากดีบ่หย่อนมึงนี่ผัวมึงนี่น่ะบักโตการเลยบักเป๊ะมึงอะโตนำเลยบักชี้นำเลยมึงอะชี้แนะชี้นำเลยบักคุ้ยท่ามอืมบักแมงครับบักแมงดาปีกทองมึงอะกูบ่ฮู้สิสรรหาคำใดมาด่ามึง นอกจากคำว่าบักแมงดา ปีกทองตัวจริง อุ้ยลมมาแล้วค่ะ แล้วเพราะว่าอ่าอยู่ออสเตรเลียลมพายุมันมาเนาะ เนี่ยลมกำลังมาแฮงแต่ก็บ่เป็นหยังดอก อยู่ชิลๆสบายๆอยู่เรือน อืม เดี๋ยวก็ปิดประตูลงแล้วก็โอเคแล้ว โอ้ย อีหมวย มึงสิเลี้ยงหลานมึงได้บ่ล่ะหมวยหืมกูเบิ่งท่ามึงแล้วหืมอย่าไอ้สิมีมือไปเฮ็ดคลิปมื้อใดล่ะสิไปคุยกับผู้บ่าวมื้อใดสิไปอั่นเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวแล้วสิเบิ่งหลานมึงอีกเออๆอะๆมึงอีกอะหืมเบิ่งไหวอยู่ซั่นบ่หมวยหืมกลางคืนสิเอาเวลาใดล่ะไปเฮ็ดอั่นอิหยังเกาะเซ็กๆเซิกๆเซ็กๆฟนๆเฟนๆมึงกับอั่นผู้บ่าวเฒ่ามึงนั่นหืมมีเวลาอยู่ซั่นบ่ต่อไปอย่าไปโทษ เอฟ ซี เลยเด้ออ่าอีหลินยาว มันก็เป็นตามกระแสตามพวกมึงเว้าเนาะ พวกมึงออกคลิปแบบใด พวกมึงเฮ็ดออกมาแบบใด มึงเข้าใจบ่ มันก็ต้องไปเป็นไปตามนั่น อืม มึงเว้าเอง มึงก็ท้าเองจั่งซั้นจั่งซี้ อุ้ย ไปถูกตุงถูกต้องก็สูบรรยายเองเนาะ เออ สูเว้าเองบรรยายเองออกมาเบิดเลย ปากดีก็สมควรน่ะสิถึงสิฟ้าวไปไอ้เคยล้างหำคอยมึงแล้ว <laughs> อีหลินยาว <laughs> อ้ายเคยอะล้างหำคอยมึงแล้วมึงเข้าใจบ่อีคางคกหน้าผีก็แต่งหน้าแต่งหน้าสู้เด้อืมย้านบ่งามเท่าน้อง โอเคแล้วพี่หมอไอ้พ่อแม่พี่น้องเท่านี้เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ